อืมสวัสดีครับวันนี้ก็มาติด ตั้งครับชุดโซลาร์เซลล์ออฟกริดนะครับไฮบริด นี่ก็ใช้แบตเจลนะครับ สองร้อย แอมป์ทั้งหมด แปด ก้อนนะครับ เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สี่ร้อย แอมป์ครับ อันนี้ก็งานติดตั้งนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นงานเก่าให้ดูนะครับ ก่อนติดตั้งการการ รื้อระบบเก่าออกนะครับทำมาเป็นระบบออฟกริดนะครับ ใช้ไฟนะครับ เปิดแอร์ได้นะครับตัวนี้ นี่ก็เป็น ระบบไฟสำรองครับ อันนี้สำรอง อันนี้ไฟจากการไฟฟ้าครับ มารออยู่นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบเข้าไปโหลดนะครับ ไปในบ้านครับ ไปใช้บ้าน นี่ก็เป็นไฟจากอินเวอร์เตอร์ครับ อินเวอร์เตอร์เข้ามานี่ มานี่นะครับ มี ชิโน timer ด้วยนะครับ ป้องกันกระแสเกินนะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ก็ นี่ครับ จ่ายไฟนิ่งๆครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ นี่ก็เบรกเกอร์นะครับ เอ็ม ซี ซี บี นะครับ สองร้อยห้าสิบ แอมป์ครับตัวนี้ ตัวนี้ นะครับ สายไฟก็ใช้เป็นสายทองแดงแท้นะครับ เบอร์ สามสิบห้า มิลนะครับ สายทองแดงแท้เบอร์ สามสิบห้า มิลนะครับ นี่ก็เป็นระบบ ออโต้นะครับ เป็น เอ ที เอส นะครับ หกสิบสาม แอมป์นะครับ เอ ที เอส หกสิบสาม แอมป์นะครับ สลับไฟภายใน ห้า วินะครับ สลับไฟเร็วมากครับ ถ้ามีการ ชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ มีการมีปัญหานะครับ ก็จะบายพาสเอาไฟการไฟฟ้าเข้ามานะครับ เลี้ยงนะครับ โดยที่ไฟบ้านก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม สาม นะครับ ร้านปักโชบิเล็กโซลาร์เซลล์นะครับ สวัสดีครับ